สวัสดีครับเมียวโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเครบัตตอนนี้มามา เอ่อจะพาเมียโอนมามาดูบรรยากาศที่วัด บ้านถนนกระสังบาทโนอำเภอห้วยราชบาทประเจียงไงเนี่ยนัดตากลองโมรุยบาทประเจียตากลองกิตัวนี้โนมาดมวยเนี่ยก็เลยรู้สึกตาเออผมยังนัดกันเนี่ยอย่างดิบดีไม่กับกีตัวนี้โนกีมาดมวยเนี่ยบัต <laughs> อาจจะกินพลิกบกอันนี้บัตรก็ไม่เป็นไรบัตรงั้นก็เลยจะนำพาแมวโอนบัตรมาดูบรรยากาศมาไหว้นะครับไหว้พระขอพรที่วัดบ้านถนนกระสังเดี๋ยวเป็นยังไงไปรอดูบรรยากาศกันครับผมตอนนี้มาโนกน้องเขตบริเวณเวิร์ดเนบัตนะนี่ก็คือบรรยากาศเวิร์ดบัตแต่ขมาจะนำพาเมวโอนไปดูไปชมว่า บรรยากาศของที่นี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรอดูกันครับผม เมื่อวัดตอนนี้บรรยากาศมาโนมุกบอดบัตนะ นี่นี่คือบรรยากาศครับแมวโอนที่มา จะมาพาเมวโอนมาดูมาชมบรรยากาศในช่วงยามเย็นวันนี้นะครับผมสำหรับอาราที่ ในอำเภอห้วยราชยังไม่เคยได้มานะครับยังไม่เคยได้มาชมก็สามารถมาดูมาชมที่นี่ได้นะครับผมก็มีแม่บอบโอนหลายคนหลายท่านครับที่มาไหว้ นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอห้วยราชบางแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งวัดบัตรที่เมียนพญานาคบัตรทมเมนเตนบัตรทมจนะบัตรนี้ แต่มาน้องเนมแมวหาแมวอบโอนเดินดูก่อนแล้วกันนะครับเข้าไปดูด้านในก่อนที่จะมาก็จะไปไหว้ขอพรเหมือนกันนะครับผมมา เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ โอ้ นะครับนี่คือบรรยากาศครับผมแมวบน นี่ พื้นที่น่าจะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า องค์ที่เป็น พญานาคตัวนี้นะครับผม ใหญ่พอสมควรนะครับผมและนี่คือบรรยากาศครับ ที่ผมอยากจะนำพาแมวบนมาดูมาชมกัน นะครับมาดูมาชมกันตรงนี้เลย นะครับนี่ฮะ นี่ โอ้สวยงามครับ เราสามารถเดินลอด ตรง ตัวของพญานาคได้จะเดินกี่รอบลอดกี่ครั้งก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเข้ามาแนะนำให้ ถอดรองเท้าเอาถอดถุงเท้านะครับเพราะว่าเปียก นะครับ นี่ จุดตรงนี้ก็เป็น จุดตรงนี้น่าจะเป็น พญานาคนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นพญานาคนะครับผมนี่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงข้างๆโบสถ์นะครับจะมีต้นโพ ใหญ่มากครับทุกคน มีต้นโพนะครับ นี่ อธิษฐานผูกผ้านะครับสำหรับใครที่บูชาทางนู้นเสร็จแล้วอยากจะมาอธิษฐาน ตรงผูกผ้าตรงนี้ก็สามารถมาเดินรอบต้นโพนะครับแล้วก็อธิษฐาน นะครับแล้วก็มัดผ้า สีชมพูได้นะทุกคนนี่ฮะ ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งครับแมวโบนที่มาเจเดียนนอยากจะมานำเสนอแมวโบนนะที่จริงขมานน่ะนัดกับ กับพี่อีกคนหนึ่งนะครับผมที่จะมาให้เป็นตากล้องให้นะครับพอดีพี่เข้าไปทางนู้นผมมาทางนี้นะครับผมไปคนละทางนะครับแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็เราได้มาแล้วผมก็เลยคิดว่าอ่ะ เราก็มีอุปกรณ์แล้วนะครับเราก็ถ่ายคนเดียวลุยคนเดียวเลยนะครับกับบรรยากาศตรงนี้นะครับก็มีเชือกมีชื่อหลายๆคนหลายๆท่านนะครับมาอยู่ตรงนี้เยอะมาก นะครับผมก็ ใครที่ยังไม่เคยได้มาก็มาดูมาชมกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ฮะทุกคน โอ้โห นี่ฮะทุกคนก็ตามศรัทธาครับมาบนใครที่ ชอบในเรื่องของพญานาค นะครับผมก็มาดูมาชมกันที่นี่ได้นะครับ ผมก็ได้แค่มานำเสนอมาบอกกล่าวต่อให้กับแมวบองโอนนะครับผมที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในเรื่องของความเป็นมาของพญานาคก็สามารถมาดูมาชมมาไหว้ขอพรได้ที่ วัด บ้านถนนกระสังนะครับอำเภอห้วยราชตรงนี้ได้เช่นกันครับ นี่มาบน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ จุดนะครับ กราบไหว้อธิษฐานกล่าวคำบูชา นะครับ ได้เลยนะครับจะมีพาน นะครับเป็นรูปพญานาค เพื่อที่จะบูชาส่วน ในการบูชาเป็นเท่าไหร่นั้นอันนี้ผมยังไม่ทราบยังไม่ได้เข้าไปแต่ว่าเลยเอาบรรยากาศมาให้ดูก่อนนะครับ นี่ทุกคน สวยงามมากเลยฮะ แล้วก็มีจุดให้โยนเหรียญ นะครับผมถ้า เสี่ยงโชคเอานะครับบางท่านก็อาจจะโยนเหรียญไปแล้วตกลงข้างในน้ำบางท่านอาจจะโยนเหรียญไปแล้วลงในโคนหินบางท่านโยนหินไปแล้วก็ตกลงใน พานสีเงินก็ แล้วแต่ท่านจะ อธิษฐานเอาแล้วกันนะครับ โอ้ คนมาเยอะเหมือนกันเลยบนไม่ใช่ว่ามาน้อยๆนั่นนี่ผู้คนก็จะหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆครับผม นี่ <laughs> ก็มี เอฟ ซี นะครับมาดูกันก็ฝากด้วยแล้วกันนะบนสำหรับใครที่ อยากจะมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอีก จุดหนึ่งก็มาได้กันที่วัดบ้านบัวถนนเอ้ยวัดบ้าน ถนนกระสัง <laughs> ผมก็ขออภัยครับที่พูดผิดนะครับผมแต่ตรงนี้นะครับผมก็ใครที่มาแล้วก็มาดูมาชมกันได้นะครับ นะครับมีพญานาค ใหญ่มากนะครับจุดตรงนี้ก็เห็นได้พูดคุยกับหลวงพี่นะครับหนึ่งท่านท่านบอกว่าเพิ่งสร้างเสร็จเหมือนกัน น่าจะสร้างเสร็จตอนต้นปีนี่แหละ ตอน ช่วงเดือนมกราเออเดือนมกราต้นต้นต้นปีเลย นะครับผมก็เพิ่งเปิดให้แม่บอบโอนได้ดูได้ชมกันมา กราบไหว้นะครับขอพร ได้ครับผมที่วัดที่นี่เลย นะครับผม โซนตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นโบสถ์ครับ นี่สวยงามครับ มาเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างจุดตรงนี้หน้าโบสถ์ก็จะมีช้างครับทุกคน นะมีช้าง นะครับมีช้างมีอะไรอีก โอ้ มาดูมาชมกันเอาครับโอ้มีพญานาคเหมือนกันครับ ตรงนี้ นะครับผมโอ้เสียดายครับวันนี้ ตากล้อง เอ่อที่นัดกันไว้ครับไปคนละที่ไปคนละทางนะนี่ก็เป็นความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งครับนัดกันคุยกันอย่างดีครับว่าจะมาถ่ายคอนเทนต์แต่ผมนัดเขาพี่เขาแล้วส่งลิงก์อีกลิงก์หนึ่งไปให้พี่เขาไปที่ลำปลายมาศ ที่หนองกีผมมาที่นี่นะครับก็เลย คนละไอ้นี่กันนะครับผมนี่ก็เป็น พี่น้องครับมา ไหว้ขอพรนะครับณจุดตรงนี้ แล้วเราจะเดินครับเราจะเดินเวียนขวา เพื่อที่จะลอดใต้ ท้องของพญานาคได้ครับจะเก้ารอบสามรอบตามอายุตัวเองหรือจะตาม ที่ตัวเองอยากจะได้ตัวเลขมงคลก็เดินลอดได้ครับผมก็มาดูกันเอา นะครับผมไม่นึกไม่ฝันว่า คนจะมาไม่เยอะครับแต่คนมาเยอะจริงๆนะทุกคน นะครับมาเยอะมากมาดูมาชมกันเอาเด้อแม่บน นะครับผมพญานาคใหญ่มากนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปดูว่าองค์พญานาคนั้น มีชื่อว่าอะไรนะครับยังไม่ทันได้ไปดูแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเชิญชวนไว้ก่อนแล้วกัน นะครับเชิญชวนไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาดูมาชมก็ฝากกดติดตามนะฮะผม นะใครที่อยากจะมาที่นี่โดยเฉพาะแมวโบนชาวอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ต่อนะครับให้กับผู้ที่ชอบนะครับหรือศรัทธาในส่วนของพญานาคก็มาบูชามาอธิษฐานที่นี่ได้ที่วัดบ้านถนนกระสังนะครับอยู่ที่อำเภอห้วยราชมาดูมาชมกันเอาแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับผมขออนุญาตจบคลิปในการนำเสนอสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันในคลิปต่อไป อี พี ต่อไปสวัสดีครับผมบ๊ายบาย